หมอตอบแล้ว น้ำมะพร้าวช่วยให้หนุ่มๆเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจริงไหม หลังกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ครับเมื่อปรากฏข่าวคุณป้าคนหนึ่งขึ้นโรงพักขอเลิกกับสามีวัย 64 ปี พร้อมเปิดใจปมรักร้าวแบบสุดช้ำ แม้อยู่กินกันมานานถึง 14 ปี แต่สามีจะขอมีเพศสัมพันธ์กันวันละ 4 รอบ บางครั้งวันหยุดมี 5 รอบ สาเหตุที่สามีมีความต้องการทางเพศสูง เชื่อมาจากดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นน้ำมะพร้าวนะครับนายแพทย์กัมปนาทพรยศไกรศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะแอดมินแฟนเพจ Facebook สาลิกาแฮปปี้เมนเผยถึงเรื่องนี้ครับว่าเมื่อวันก่อนหลายคนคงเห็นข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ว่าภรรยามาแจ้งความขอเลิกกับสามีอายุ 64 เนื่องจากทนความฟิตไม่ไหวจัดไปวันละ4 ยก ซึ่งเขาบอกน่าจะมาจากเพราะสามีเสพน้ำมะพร้าวทุกวันทำให้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแบบนี้ซึ่งเรื่องจริงเป็นอย่างไรนั้นครับวันนี้เราเลยมาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆหลายคนคงได้ยินเรื่องสรรพคุณของน้ำมะพร้าวกันมานานแล้วนะครับว่านอกจากจะใช้ล้างหน้าให้สะอาดสดชื่นแล้ว ในสมัยโบราณน้ำมะพร้าวนั้นยังมีสรรพคุณเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังทางเพศได้ด้วยนะครับ เนื่องจากในน้ำมะพร้าวจะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจน ที่มีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายคลึงกับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิง ซึ่งจะช่วยลดอาการร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนผันผวนและเหงื่อออกเวลากลางคืนในสตรีวัยทองได้ครับและเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้แหละทำให้ผู้หญิงผิวพรรณเปล่งปลั่งเต่งตึงอวบอูม ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมา ดังนั้นสาวๆหลายคนที่ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำหน้าตาก็จะดูผ่องใสตัวหอมครับส่วนในผู้ชายนะครับพบว่าการดื่มน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายได้นิดหน่อยซึ่งอาจทำให้เกิดความหื่นขึ้นมาได้บ้าง แต่ก็ยังต้องศึกษากันต่อไปนะครับ ที่สำคัญนั้นนอกจากฮอร์โมนแล้วน้ำมะพร้าวนะครับยังมีแร่ธาตุหลายชนิดที่เกี่ยวกับความฟิตครับเช่นแมงกานีสโพแทสเซียมและวิตามินต่างๆ ซึ่งเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต คิดว่าตรงนี้ครับมากกว่าที่อาจจะมาเป็นเหตุผลที่ว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพ เพราะการไหลเวียนเลือดที่ดีและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบองค์รวม มีผลต่อความคึกและการแข็งตัวของเพศชายได้ดีขึ้นนะครับ แต่การดื่มน้ำมะพร้าวมากเกินไปก็ทำให้อ้วนได้เช่นกันนะครับเพราะตัวน้ำมะพร้าวนั้นเองก็มีระดับน้ำตาลที่สูงมาก และด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนเองนั้นก็อาจไปเพิ่มการบีบตัวของมดลูกทำให้อาจปวดท้องหรือไม่สบายตัวมากขึ้นเวลามีประจำเดือนทำให้ผู้หญิงหลายๆคนมักบอกให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงนั้นของเดือนครับ สรุปน้ำมะพร้าวก็ถือเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่มีราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย และมีสารอาหารเยอะมากนะครับ แต่มันช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวมมากกว่าดื่มได้แต่อย่าคาดหวังว่ากินแล้วจะดุจะโหดได้ผลแบบหมอหรือลุงในข่าวทุกคนนะครับและอะไรๆที่มันมากจนเกินไปก็ใช่ว่าดีครับ เรียกว่าเป็นข้อมูลดีๆครับของนายแพทย์กัมปนาทพรยศไกรศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะและแอดมินแฟนเพจ Facebook สาลิกาแฮปปี้เมนที่มาเผยเรื่องราวดีๆให้เราได้รับทราบกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ